สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ใน part ของคนโสดและ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหาเนาะก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดนะ คลิปนี้ออกช้าต้องขออภัยนะคะ เนื่องจากว่าไม่ติดดูดวงส่วนตัวของลูกดวง ซึ่งตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่มอ่ะค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะในใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ขอดูลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของชาวราศีตุลเอ้ย ราศีพิจิก ขอโทษค่ะยังไม่ได้ move on จากตุล ราศีมังกรนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีพิจิก ราศีเดียวกับคุณเลยนะ ราศีเมษค่ะ และ ราศีเมถุน ขอดูหน่อยค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้นะ นี่มองว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เขามีในเรื่องของความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานความมั่นคงในเรื่องของการเงินสูงอ่ะ คุณน่าจะได้เจอกับคนที่เขามี energy แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญน่าจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่เขามีอาชีพแบบเป็นทนาย เป็นอัยการอะไรแบบนี้ก็ได้นะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีนิสัยรักความยุติธรรมมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แฟร์อยู่พอสมควร จะไม่ยอมให้ ตัวเองเสียผลประโยชน์ แล้วก็จะไม่ยอมให้ คนอื่นเสียผลประโยชน์ด้วยเหมือนกัน เป็นคนที่แฟร์ๆให้มาให้กลับอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ใจมาก็ให้ใจกลับอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้เมย์มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก หนึ่งเลยคุณอาจจะได้เจอกับเขาผ่านเพื่อนของคุณแนะนำหรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับได้เจอกับเขาในงานสังคมนะคะ งานสังคมหรือว่างานเลี้ยงอะไรแบบนี้ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ไม่บอกเลยนะว่า มันจะเป็นเหมือนในรูปแบบของ friend zone ก่อนนะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เขาเลือกได้อะต้องใช้คำว่าเขาเลือกได้ เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วย หน้าตาของเขาเมย์มองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะ อยู่พอสมควรเลยอะ คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนสำหรับใครที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนเก่าหรือเปล่าเมย์มองว่า energy คนเก่ายังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนใหม่ๆมากกว่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีอุปสรรคนะ ชาว ราศีพิจิก มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดได้นะคะ แต่เมย์มองว่าความอึดอัดเนี่ยมันน่าจะเกิดจากหนึ่งเลย ความแตกต่างในเรื่องของฐานะ การงานอาชีพอะไรแบบนี้มากกว่า คนคนนี้เป็นคนที่เด็ดขาดเมย์บอกเลยว่า เขาเป็นคนตรงแล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดมากๆ ใช่คือใช่ ไม่ใช่คือไม่ใช่ ได้คือได้ ไม่ได้คืออย่าทำอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะเหมือนกับมีสิ่งที่เขาชอบและสิ่งที่เขาไม่ชอบ และสิ่งที่เขาไม่ชอบเนี่ย เขาก็จะ ไม่ได้อยากที่จะเจอหรือว่าไม่ต้องการที่จะ ให้มีในชีวิตของเขา ไม่มองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แอบติดความใจร้อนอยู่พอสมควรนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนที่นับถือตัวเองอยู่พอสมควร เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาเป็นคนจิตใจดีนะ ภายนอกอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็ดขาดตรง แต่ในใจของเขาอะเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตานะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความใจดี ความอ่อนโยนอะคือถ้าใครดีกับเขาอะค่ะ เขาก็จะดีกลับ แต่ถ้าเกิดว่าใครร้ายมานี่ก็คือร้ายกลับไม่โกงนะคะ คนคนนี้จะเป็น energy ของคนที่ เหมือนกับชาวราศีเมษนั่นแหละใช่ ตามชาร์ตเลยอะค่ะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์อะไรแบบนี้ค่ะ จะเป็นคนที่เด็ดขาดอยู่พอสมควร จะเป็นคนที่ คือถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ อย่างกับที่บอกไป และคนคนนี้เขาไม่เจ้าชู้นะคะ แต่เป็นคนที่ช่างเลือก เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ แต่ช่างเลือก ถ้าเลือกแล้วคือเลือกเลย ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันเป็นไปได้นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าครั้งแรกที่เจออะมันเป็นไปไม่ได้หรอก อาจจะตีกับตัวเอง หรือว่าอาจจะทะเลาะกับตัวเองด้วยในบางครั้งว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรแบบเนี้ย แต่สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปได้นะ เป็นคนที่ใส่ใจคนรักและคนที่สำคัญในชีวิตมากๆ มากๆค่ะ ถ้าเขาได้รักใครเขารักจริงและเขาใส่ใจเขาทุ่มเท แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้สำคัญกับชีวิตของเขา คนคนนี้น่าจะเหมือนกับ no สน no care อะ no สน no care อะ อดีตของเขาน่าจะเคย ผ่านเรื่องราวความรักสามเศร้ามา มันเลยทำให้คนคนนี้ เวลาจะรักใครค่อนข้างที่จะเลือกเยอะ คิดมากคิดเยอะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อใคร เป็นคนที่ไม่ค่อยง้อใครหรือว่าวิ่งไล่ตามใคร แต่เป็นคนที่รักใครแล้วทุ่มเทรักแล้วใส่ใจ ถ้าทำให้เขาเสียใจหรือว่าทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ คนคนนี้พร้อมที่จะตัดทิ้งทันที คุณจะได้เจอกับคนที่มีลักษณะแบบนี้ ซึ่งชาวราศีพิจิกคุณอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ ใจดีอะอะไรแบบเนี้ยสำหรับชาวราศีพิจิกอ่อนไหวง่ายแต่กับคนคนนี้เขาน่าจะตรงกันข้ามกับคุณในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิสัยใจคอความคิดความอ่านหรือว่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะคุณอาจจะต้องอดทนกับคนคนนี้หน่อยแต่คนคนนี้ เขามีข้อดีเยอะกว่าข้อเสีย ข้อเสียของเขาน่าจะเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็จริงจังกับชีวิตอะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากจนเกินไปด้วยซ้ำล้อเล่นไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะเรื่องบางเรื่องล้อเล่นไม่ได้มันจี้จุดเขามันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอย่ามาเล่นแบบนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันนิดๆหน่อยๆเองเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่แบบ เสพติดความสมบูรณ์แบบด้วยในบางครั้งอะค่ะคนคนนี้แต่เขาเป็นคนรักใครรักจริงนะ อย่างว่าแหละเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมอะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนี้มาจากการที่คุณไปขอพร ในบางท่านถ้าคุณไปขอพรพระแม่ลักษมีไปขอพรความรักไปถวายดอกบัว <laughs> กับพระแม่ลักษมีในบางท่านนะหรือถ้าเกิดว่าคุณภาวนาถึงเนื้อคู่ของคุณนะคะอยากได้คนแบบนั้นอยากได้คนที่รักครอบครัวอยากได้คนที่จริงจังซื่อสัตย์จริงใจคนนี้เลยค่ะไม่บอกเลยว่าคนคนนี้มาจากการที่คุณไปร้องขอพรหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานหรือว่าภาวนาถึงเขา ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะมันมีเงื่อนไขที่ มันอาจจะเป็นอุปสรรคให้กับชีวิตของคุณ เป็นอุปสรรคให้กับความรักของคุณกับเขาอย่างเช่นความแตกต่างอย่างกับที่เมย์บอกไปในเรื่องของฐานะสังคมการงานอาชีพหรือแม้กระทั่งนิสัยใจคอเชื้อชาติศาสนา อันนี้ไปดูหน้างานอีกทีนะคะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเยอะจังเลยหมอเมย์มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะเงื่อนไขของคุณกับเขาอะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเมย์อยากจะบอกกับคุณนะว่าบนโลกใบเนี้ยมันไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบได้ 100% เต็ม เพราะฉะนั้นนะคะคุณอาจจะต้องโฟกัสในความรักของคุณและคนที่คุณรัก เสียงรอบข้างสังคมรอบข้างคุณอาจจะต้องฟังน้อยลงและ คิดว่า พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ สุดท้ายแล้วคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณก็คือคนคนนี้ถ้าเขารักคุณและคุณรักเขา คุณกับเขาจะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปด้วยกันได้คุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคนแล้วก็ไม่ฟังเสียงรอบข้างบ้างในบางครั้งเพราะว่า จากหน้าไพ่ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้ที่มีลักษณะแบบนี้เมย์มองว่าสังคม น่าจะ เป็นตัวแปรที่ทำให้คุณรู้สึกนอยในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกนอย กับสังคมของเขาหรือว่าสังคมกับคุณในบางครั้งนะคะในสังคมของคุณ ในบางครั้ง มันจะมีในเรื่องของความแตกต่างเกิดขึ้นสังคมน่าจะเหมือนกับเป็นตัวแปรที่สำคัญที่ ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีความน้อยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ไม่บอกกับคุณแล้วค่ะว่าความรักอะมันไม่มีขีดจำกัด รักก็คือรัก ถ้าเขารักคุณแล้วคุณรักเขาเท่านั้นก็จบ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะความรักมันจะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คุณกับเขาอะค่ะไปด้วยกันไปต่อด้วยกันและสู้ไปด้วยกันความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นครอบครัวได้แต่งงานได้อยู่ด้วยกัน คุณอาจจะต้องอดทนมากหน่อย แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้าคุณมองหาคนรักที่ดีคนรักที่ซื่อสัตย์จริงใจความรักที่มั่นคงคนคนนี้ให้คุณได้ เขาอาจจะมีข้อเสีย ในบางเรื่องซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่คนเรา มีข้อเสีย อยากให้คุณทำความเข้าใจกับตรงนี้แต่ว่าเรื่องหลักๆที่สำคัญอย่างเช่นการนอกใจความเจ้าชู้อะไรแบบเนี้ยคนคนนี้ไม่มีนะคะ ไพ่อะเหมือนกันหมดเลย อยากจะบอกกับคุณอีกรอบหนึ่งนะคะว่าความรักอะมันไม่มีขีดจำกัดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณนอยอะ อยากให้คุณนะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็ออกไปหาเพื่อนบ้างออกไปพูดคุยกับเพื่อนบ้างหรือว่า ไปทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้บ้างอะค่ะสุดท้ายแล้วว่า มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบอย่างกับที่เมย์บอกไปชาวราศีพิจิกความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันอาจจะมีในเรื่องของ สังคมที่ทำให้คุณนอยนะอย่างกับที่เมย์บอกไปอันนี้คือเน้นอีกทีเพราะว่าไพ่สามสำรับ ออกมาเหมือนกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมย์เป็นกำลังใจให้สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณอะ มันจะได้ประสบความสำเร็จคุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวที่น่ารักแต่ว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วย สังคมรอบข้าง ถ้าคุณไม่สนใจได้อะมันจะดีมากๆ คุณอาจจะต้องอดทน หน่อยนะคะ อาจจะต้องอดทนกับสังคมรอบข้าง คนรอบข้างอะไรแบบนี้หน่อย อย่างเช่นป้าข้างบ้าน <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ก็ คิดว่าสีสันของชีวิตแล้วกันเนาะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้คู่ครองที่ดีและรักคุณ ซื่อสัตย์จริงใจรักครอบครัวกับคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาต่อกันเลยเนาะ สวัสดีค่ะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหานะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขาคนนั้นกันหน่อยค่ะ ราศีพิจิก ราศีเดียวกับคุณเลย ราศีกุม ราศีกรกฎค่ะ ราศีธนูและราศีเมษ ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะ เหตุการณ์ความรักของคุณนะ เมย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะวาดฝัน คุณอาจจะจินตนาการถึงมันไว้ดีมากๆ ตอนที่เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนั้นน่ะ คุณอาจจะวาดฝัน ว่ามันต้องดีมากๆอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะมันอาจจะไม่ได้ถึงฝั่งฝัน มันอาจจะไม่ได้ถึงปลายทางที่ คุณวาดฝันเอาไว้ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด คุณอาจจะเคยคิดว่าคนคนนี้ เขาคือคนที่ดีมากๆ แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้ อยากแต่งงาน แต่มันกลับมีเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้ถูกเติมเต็มขนาดนั้น มันไม่ได้ดีขนาดนั้น มันไม่ได้แบบไปจนถึงฝั่งฝันได้ง่ายๆขนาดนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคนที่ดิวอยู่ด้วยอะเมย์มองว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขา ไม่ได้เห็นตรงกัน ถ้าเกิดว่าเขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว แล้วคุณรอให้เขาเลิกกันอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะบางเคส ทีเนี้ย บอกก่อนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการให้โอกาสนะคะกันหลายรอบแล้ว มันมีการ return มันมีการให้โอกาส คนคนนี้หลายครั้งแล้วนะคะ มีการพูดคุย มีการเจรจานะคะ ในบางท่านความรักความสัมพันธ์นี้ คุณให้โอกาสจนครั้งเนี้ย มันหลุดลอยไปแล้ว คุณรู้สึกว่าพอแล้วนะคะ คุณให้มาจนพอแล้ว คุณให้มาจน ไม่มีอะไรจะให้อีกแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ มันมีโอกาสที่จะจบไปแล้วนะคะ คุณน่าจะจบความสัมพันธ์นี้กับเขาไปแล้วนะคะ ในบางท่านหรือว่าเดินออกมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ติดในเรื่องของเขามีครอบครัว มีสามีภรรยาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้ามีก็คือแน่นอนว่าจบเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณน่าจะเก็บเรื่องราวนี้ ความสัมพันธ์นี้ไว้ในความทรงจำของคุณแล้วในบางท่านคุณ move on แล้วอะค่ะ ไม่ได้ คิดว่าจะกลับไปแล้วอะค่ะ ก็เป็นการตัดสินใจที่ รู้สึกว่าไป หาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองจะดีกว่า ขอดูในเดือนกรกฎาคมหน่อยค่ะ มันชัดมากเลยค่ะว่าความรักครั้งนี้มันจบลงจริงๆ จบจากการที่มีใครบางคนเดินไปข้างหน้า เมย์ไม่รู้ว่าตอนที่คุณตัดสินใจ คุณตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือว่า ตัดสินใจด้วยเหตุผล แต่สุดท้ายแล้ว การตัดสินใจของคุณไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือว่าอารมณ์ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้จบลงนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ กับชีวิตของตัวเอง เพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยมาเยอะแล้วในความสัมพันธ์นี้ เหนื่อยกับเขาไม่เยอะ สู้มาเยอะ ฝ่าฟันมาเยอะ แต่ว่า มันไม่เห็นอนาคต หรือว่ามันไม่เห็นปลายทาง แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นทางแก้ไขปัญหาที่ดีมากกว่าการ move on ถามว่ามีความรักให้ไหม มีค่ะ ยังมีความรักให้ ยังมีความรู้สึกดีๆให้ แต่ไม่ว่าความรักอะค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะฉุดรั้งคุณเอาไว้ได้ หรือว่าเปลี่ยนการตัดสินใจของคุณได้นะ ในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะกลับมาเป็นคนโสดที่มีเงิน <laughs> จะเป็นการโสดที่คุณจะหันกลับมาโฟกัสในเรื่องของการเงินเป็นหลัก โสดสวยและรวยมากอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่ามันแฟร์แล้วกับการตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วคุณก็จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆ ได้มีคนใหม่ๆ เข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เข้ามาให้ใจ เข้ามาทำให้หัวใจของคุณไม่เหงาหรอกชาวราศีพิจิก แต่ทีนี้มันอยู่ที่ตัวคุณว่า คุณจะเลือกหรือไม่เลือก มันจะอยู่ที่ตัวคุณว่า คุณจะเลือกคนเหล่านั้นที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไหม หรือว่าคุณจะเลือกตัวเอง น่าจะเป็นช่วงที่คุณกำลัง healing ตัวเองหรือว่ากำลัง balance ความรู้สึกของตัวเอง balance อารมณ์ของตัวเองนะคะ ชัดมากว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้ move on แล้วก็จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ถามว่ากับคนนี้คุณยังมีความรักมีความห่วงใยมีความหวังดีให้ไหม ใช่ค่ะมันมี แต่ ความรักอะมันถึงที่สิ้นสุดแล้วของความอดทน คือความอดทนนะคะของคุณมันหมดแล้ว ความพยายามความทุ่มเทหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเหมือนกับถึงขีดจำกัดแล้วมันคือแบบมันสิ้นสุดแล้วนะคะ ไม่มองว่าคุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่แหละ จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆอะเนาะ ไพ่นะคะอยากแนะนำให้คุณลองเรียกหาเนื้อคู่ของคุณ จินตนาการถึงเขาคนนั้นที่ คุณอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย จินตนาการถึงเนื้อคู่ของคุณให้มากๆ ดึงดูดเนื้อคู่ของคุณให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ ด้วยการมอบความรักให้กับตัวเองและมอบความรักให้กับคนที่เขารักคุณ มอบความรักความเมตตาให้กับผู้คนรอบๆข้างตัวคุณ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณแผ่กระจายความรัก มันจะเป็นตัวดึงดูดความรักให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ สังเกตสิ่งต่างๆรอบๆตัวคุณให้ดีๆนะ ชาวราศีพิจิก เมื่อถึงเวลาที่เนื้อคู่ของคุณนะคะ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะสัมผัสได้ คุณอาจจะได้เจอสัญญาณบางอย่าง ที่บ่งบอกว่าเนื้อคู่ของคุณกำลังจะเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้ว เมย์อยากให้คุณนะคะ เปิดใจตัวเอง และเรียนรู้จากคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วย อย่าปฏิเสธหรือว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะ ชาวราศีพิจิกนะสำหรับบางท่านเนาะ ถ้าคุณปิดกั้นตัวเองหรือว่าปิดใจ มันมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณช้าลงนะคะ ไหนๆ move on แล้วอ่ะก็ move on ให้สุดนะคะ มันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรออีกแล้วในความสัมพันธ์นี้ มันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องทำหรือว่ารอ อีกแล้วในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจ ทำบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง ถ้าคุณรอใครบางคน หมายถึงคนเก่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรออีกแล้ว หรือว่าไม่มีอะไรที่ คุณจะต้องทำในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะคะ อันนี้คือ หน้าไพ่ให้คำแนะนำออกมาบอกกับคุณนะคะ มันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องทำหรือว่าจะต้องรอในความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่ ไพ่อะค่ะอยากที่จะให้คุณนะคะเปิดใจแล้วก็รอความรักครั้งใหม่มากกว่านะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ